รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ และตอนนี้ค่ะเอก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดอ่างทองค่ะ เป็นหนึ่งจังหวัดเล็กๆ ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นแค่ทางผ่านเท่านั้น แต่จริงๆแล้วค่ะที่นี่เนี่ยมีความพิเศษซ่อนอยู่เยอะมาก จะเป็นที่ไหนและจะเป็นอะไรบ้างนั้น ตามเอไปดูกันค่ะ คุณผู้ชมคะและที่แรกค่ะ เมื่อมาจังหวัดอ่างทองแล้วเนี่ยต้องแวะมาให้ได้เลยก็คือที่นี่ตลาดศาลเจ้าโรงทองค่ะ ตลาดต้องชมแห่งนี้นะคะเขาบอกว่าข้างในเนี่ยอาหารอร่อยเพียบเลย ขนมเยอะด้วยจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามเอเข้าไปข้างในกันค่ะ แค่เดินเข้ามาค่ะคุณผู้ชมจะบอกว่า ต่างจากข้างนอกเลย เหมือนเราหลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่งที่ หาชมได้ยากแล้วในปัจจุบันน่ะ นี่อย่างร้านนี้นะคะ เป็นร้านกาแฟ ชื่อว่าร้านกาเจ้า เห็นรูปแบบนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 20 เกือบ 30 ปีก่อนเคยเห็นนะเคยเห็นแบบนี้นะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราน่าจะหาชมกันได้ยากมากๆ สวัสดีค่ะ เอาโอนตินค่ะ ไมโลเย็น อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะอันนี้คือวิธีทำก็น่าจะเป็นสมัยก่อนหรือเปล่าที่เขาเวลาชงอ่ะต้องแบบเท2แก้วอ่ะเทไปเทมา และเดี๋ยวดู ภาชนะที่ใส่พี่เขาบอกว่าเป็นลักษณะเป็นแบบกระป๋อง เป็นกระป๋องนมลอยด้วยเชือกฟาง ร้านกาเจ้าเปิดมากี่ปีอะคะ เกือบ100 ปี ถ้ามาที่นี่ก็คือเดินเข้ามาปุ๊บ แวะร้านแรกเลยอยู่ซ้ายมือนะคะ ชื่อร้านกาเจ้า นี่ทุกคนได้มาแล้วค่ะอันนี้เป็นไมโลเย็นค่ะ กระป๋องเท่าไหร่คะอย่างนี้25 บาทอันนี้ราคาทั่วไปเหมือนใส่แก้วพลาสติกปกติแต่ว่าได้เป็นอีก feel หนึ่งถ่ายรูปได้ด้วยขออนุญาตนะคะ สดชื่น ร้านเจ๊ตุ่มแกงส้มสวัสดีค่ะ ขนมไทยโบราณหลากหลายมากมีอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
อะไรนะข้าวต้มข้าวเหนียวมูนอะไรเงี้ย
อ๋อข้าวต้มข้าวเหนียวมูนเฮ้ยน่าทานมากทุกคนข้าวต้มห่อใบตองอ่อนหนูเอา1กล่องแต่หนูขอแกะชิมเลยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแกะให้ชิมเลยนะ
ได้ค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะขออนุญาตนะคะ กล้วยแน่นมาก นุ่ม หอม เดินมาข้างๆค่ะใกล้ๆกันเลยเมื่อกี้เรากินแบบกล้วยแบบห่อใบตองไปแล้วนะคะเรามาดูกล้วยปิ้งคุณยายสวัสดีค่ะ
กล้วยสวัสดีค่ะ
เขาเรียกว่ากล้วย
กล้วยน้ำว้า หวานธรรมชาติจ้ะออกเค็มหน่อยๆนะจ๊ะไม่ได้ใส่น้ำตาล
อ๋อ
หวานกล้วยค่ะ
เป็นกล้วยปิ้งเลยใช่ไหมคะ
ลองกินกล้วยดูสิอร่อยหรือไม่อร่อย
นี่ลองกินดูซิอร่อยไหม อร่อยตั้งแต่ยังไม่ชิมเลยค่ะ <laughs> หวานตั้งแต่เจอคุณยายแล้ว แต่กลิ่นหอมมาก ยิ่งเคี้ยวยิ่งหอม อร่อยมากค่ะทุกคน อีกหนึ่งร้านขนมท้องถิ่นบ้านฉันสวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะขนมดอกลำเจียกกับขนมไข่ปลาโบราณมันคืออันไหนอะคะ
อันนี้จะเป็นขนมดอกลำเจียกนะคะไข่ปลาโบราณ
คืออันนี้
แบบนี้ค่ะ
โอ้ขนมไข่ปลาโบราณหายากมาก
แล้วก็มีขนมหลากหลาย
แล้วก็มีขนมอื่นๆอีกด้วยอย่างขนมดอกลำเจียกมันคือขนมอะไรคะคุณแม่มัน
ค่ะ ลองทานได้ค่ะเป็นขนมท้องถิ่นเป็นขนมของรัชกาลที่สองนะคะ
ขนมดอกลำเจียกแต่ว่าก่อนที่เราจะชิมค่ะทุกคนเราจะต้องท่องกาบเหให้ได้ก่อนหนึ่งอย่างเป็นกาบเหชมเครื่องคาวหวานนะคะพระราชินีพนธ์โดยรัชกาลที่2ค่ะเขาบอกว่าลำเจียกชื่อขนมนึกโฉมฉมหอมช่วยโชยไกลกลิ่นดิ้นแดโดยโหยให้หาบุหงางามโอ้โห รู้สึกละมุนมากเลยอ่ะนานๆเราจะได้ท่องแนวๆนี้ทีนะคะแล้วก็ได้ชิมขนมกันด้วยนี่ที่ร้านพรพันธ์ขนมไทยค่ะ นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งที่มาของชื่อสถานที่แห่งนี้นะคะกับตลาดศาลเจ้าโรงทองซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นโรงทำทองนะคะแล้วก็จะมีศาลเจ้าให้สักการะอยู่ด้านในด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งชื่อที่รวมกันแล้วก็เรียกง่ายๆว่าตลาดศาลเจ้าโรงทองค่ะแม่สวัสดีค่ะ นี่ไงทุกคนขนมที่เอบอกว่าเอกำลังตามหานะคะเรียกว่าขนมขี้ควายทำไมถึงเรียกว่าขนมขี้ควายอะคะคุณแม่
มันเป็นดั้งเดิมค่ะของตลาดเรียกมาตก
อ๋อ
จะ100 ปีแล้วค่ะ
เอาจริงๆอ่ะไม่เคยเห็น
ตั้งแต่คุณพ่อทำค่ะคุณพ่อก็เสียไปนานแล้ว
เป็น100 ปีแล้ว
เป็นร้อยแล้ว
เห็นบอกว่าทำยากด้วยเหรอคะ
ค่ะมันเป็นสูตรโบราณนะคะ
สูตรโบราณ
จะแบบ พิถีพิถันในการทำ
นี่เป็นความพิถีพิถันนะคะกว่าจะได้ขนมขี้ควายมาเรามาชิมกันดีกว่าลักษณะก็คือถ้าเทียบกับขนมปัจจุบันน่าจะเป็นคล้ายๆคุกกี้ปะคุกกี้ที่แบบโรยธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือขนมขี้ควายอุ้ยแต่กลิ่นหอมมากเลยอะ
ก็จะได้
หุยหอมอร่อยมาก ส่วนผสมมันคืออะไรบ้างคะคุณแม่
ก็มีแป้งค่ะ มีน้ำตาล น้ำมัน ไข่
แป้งน้ำตาลน้ำมันไข่ แค่นี้เหรอคะแต่รสชาติมันคืออร่อยมากทุกคน โอ้โหคุณผู้ชมคะเข้าไปเนี่ยตัวเปล่าค่ะ เดินแบบตัวปลิวเลยแต่ตอนออกมานี่คือเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยค่ะ ที่นี่นะคะของอร่อยเยอะมาก ราคาไม่แพงและที่สำคัญเนี่ยคือแม่ค้าทุกร้านน่ารักมากๆเลย ใครที่สนใจนะคะก็อย่าลืมแวะมาที่นี่กันเยอะๆนะคะ ตลาดศาลเจ้าโรงทองค่ะ ได้ขนมมาเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวไปหาที่นั่งทานก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะพาไปหาเครื่องดื่มเย็นๆดื่มกันด้วย เป็นที่ไหนต้องตามไปแล้วล่ะ ไปเลย
กาแฟเสาวรสนี่ก็ไม่ได้คิดเองนะคะบอกไม่ได้คิดเองเลยคือลูกค้าโทรมาบอกให้ทำปรากฏเขาทำแล้วก็คือคนอ่ะก็มากินตามเขาเยอะมาก
อ่ะ สั่งได้คือร้านนี้สั่งได้หมดทุกอย่างเลย
สั่งได้สั่งได้เป็นกับเขาเรียกกันว่ากาแฟตามสั่ง
The destination. The destination.
คุณผู้ชมคะนี่คือหนึ่งร้านที่มาอ่างทองแล้วไม่มาไม่ได้เพราะว่าคนอ่างทองเนี่ยเขาพูดถึงกันเยอะมากคือ Miss You Always Cafe ค่ะข้างๆเองคือคุณแก้มเจ้าของร้านนี้นั่นเองคุณแก้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่เราจะมาพูดถึงร้านน่ารักน่ารักแห่งนี้นะคะ ย้อนกลับไปก่อนดีกว่า เห็นว่าคุณแก้มเนี่ยอยู่ในยุคเฟื่องฟูของหนังสือ <laughs> เราต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะช่วงนั้นถือว่าเป็นช่วงยุคเฟื่องฟูจริงๆตอนนั้นทำอะไรมาก่อนคะ
จริงจริง ตอนจบปริญญาตรีอะจบศิลปศาสตร์เอกภาษาไทยก็คือตรงเลย
ตรงพอดี
ใช่กับการเป็นพิสูจน์อักษร
ค่ะ
แล้วก็แบบต่อมาหนังสือมันก็จบลงมันก็ drop ลงมันก็จะเป็นยุคอีเวนต์
อ่า ค่ะ
การปูฟหนังสือหรือการอะไรเงี้ยมันจะไปอยู่ในอีเวนต์แทนพวกบอร์ดพวกอะไรเงี้ยก็จะขยับสเกลงานไปเป็นแบบนั้น
ค่ะ อ่า เป็นอีกแบบหนึ่งละ
ก็โปรแกรมอะไรไปแล้วก็เลยเป็นฟรีแลนซ์ได้
ค่ะ อ่า
ทีนี้พอมันมาอยู่บ้านนะที่บ้านมีคนอยู่แค่แบบพ่อแม่ลูกนี้ไง
ค่ะ
พ่อแม่ลูกยายยายไปแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบไม่กลับไปกรุงเทพแล้วเพราะว่าไม่มันเขาจะอยู่กันแค่สองคนไงคะใช่ก็เลยแบบจะต้องหาอะไรทำที่นี่แหละ
ไม่ได้นี่นะ อืม
จุดเริ่มที่มาทำคาเฟ่คือพี่ชายเปิดร้านอาหารแล้วเขาชวนไปว่ามันไม่มีน้ำขาย
คาเฟ่แห่งนี้ อ่า อ๋อ
ไปชงน้ำไหมชงอิตาเลียนโซดาแยกชั้นธรรมดาเลยเป็นสีสี
อ่า เป็นสิ
ลูกค้าจะได้มีอะไรกินจนกระทั่งตรงเนี้ยคนเช่าเขาย้ายออกไป
ค่ะ
เราก็เลยแบบว่าเรามาทำเองไหมล่ะเพราะมันไม่ต้องที่ต้องเช่าใครอยู่แล้วเพราะฉะนั้นที่ร้านเนี่ย
ก็เลย อื ม
ก็เลยจะมีแบบ ไม่ใช่กาแฟจ๋าขนาดนั้นแต่จะเป็นฟิวชั่นเป็นกาแฟกับไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นู่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม หลากหลายจริงๆแอบแบบหันไปเห็นเมนูเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แล้วก็เลยมาเปิดเป็นร้านแห่งนี้ Miss You Always Cafe
ใช่ ใช่ค่ะถูกต้อง
ชื่อนี้ต้องมีความหมายเพราะว่าชื่อเพราะมาก Miss You Always Cafe จุดเริ่มต้นของชื่อนี้ดีกว่า หรือมันแบบหมายความว่ายังไงทำไมถึงตั้งเป็นชื่อนี้คะ
คือตั้งใจจะตั้งให้มันเป็น quote เป็น quote อะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
จะไม่เอาคำเฉยๆ
อ๋อ
จะต้องเป็น quote จะต้องเป็นวลีอะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่าง
เป็น love อะไรเงี้ยไม่เอาอยู่แล้วไงก็เลยนึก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 ไปแล้วก็นึกถึงคำว่า miss you รู้สึกว่ามันเป็นคำที่แบบอยู่ในชีวิตของคนทุกคน
โอ้ชอบ
คุณจะคิดถึงใครก็ได้นะคือไม่ต้องคิดถึงแฟนก็ได้ปะ
เออ ใช
คือ่คิดถึงใครก็ได้
ค่ะ
เออแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอาคำนี้แหละ
ความหมายอะมันสั้นๆ คิดถึงเสมอ
ใช่
แต่มันตีความได้หลากหลาย มากๆจริงๆอันนี้ก็เป็นชื่อร้านความหมายของร้าน พูดถึงนี่การตกแต่งดีกว่า แล้วก็ธีมบรรยากาศร้าน อันนี้แต่งเองเลยไหมคะ
แต่งเองค่ะที่ตั้งใจคือมีไอเดียคือจะให้มันเป็นบ้าน
มีแนวมีไอเดียไหม จริง
แค่นั้นเลยบอกเลยบอกแม่บอกทุกคนว่าจะแต่งให้เป็นบ้าน
ๆอืม
เออ
อันนี้ก็คือได้รู้แล้วว่าธีมร้านเขาเป็นแบบนี้ชื่อมีความหมายอย่างนี้ทัชทุกคนแน่นอน พูดถึงเมนูของที่นี่ดีกว่าว่า ถ้าให้คุณแก้มแนะนำเอ็มมาถึงที่นี่แหละสักเมนูดีกว่า อยากแนะนำเมนู
ทานกาแฟไหมคะ
ทานค่ะ
อ่ะกาแฟที่นี่จะเป็นแบบฟิวชั่นลาเต้มีใส่ไซรัปต่างๆลาเต้มะพร้าวอ่อนไหมคะลาเต้อัญชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ธรร้มดาก็มีทั่วไปก็มีลาเต้มิ้นท์อะไรอย่างเงี้ยมีหมด
ค่ะ โอ เอามาให้ลองดีกว่าให้คุณแก้มเลือกให้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เมนูไหน เพราะว่าที่พูดมาทุกเมนูเนี่ยน่าชิมทุกเมนูเลย
อ่า
สักหนึ่งแล้วกันค่ะคุณแก้ม
ได้ค่ะเอาเป็นใส่นมเนาะ
ใส่นมแล้วกันค่ะ ได้มาแล้วค่ะ3เมนูแนะนำนะคะจากพี่แก้มพี่แก้มคะไล่ไปเลยทีละเมนูมีเมนูอะไรบ้างคะ
อันนี้นะคะอันนี้สำหรับคนชอบกาแฟใส่นม
อืม
ลาเต้มะพร้าวอ่อนนะคะอันนี้เพราะว่าน้องบอกว่าอยากข้างล่างจะเป็นนมมะพร้าว
ค่ะ
top ด้วยเนื้อมะพร้าวแต่เนื้อมะพร้าวเนี่ยเป็นเนื้อมะพร้าวเชื่อมเนื่องจาก
โอ้โห อ๋อ
มันจะเก็บได้นาน
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่เมื่อกี้บอกไว้
อันนี้ สีสันสดใส อันนี้ชื่อเมนูว่าเสาวรส อัญชันโซดาค่ะอันนี้สำหรับคนอยากจะกินแบบสดชื่นอย่างเงี้ยนะคะอัญชันปลูกเองแม่ต้มเองต้มทุกวันเป็นอัญชันสด
อ่า เนี่ยแหละ พิเศษตรงนี้เลยเสาวรสอัญชัน
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนชอบกินกาแฟเขาก็จะเป็นน้ำเสาวรสข้างล่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่กาแฟข้างบน
อ่ะ โอ้ on top ด้วยเสาวรส
มีเม็ดให้ดูดด้วยกรุบ
เรียกว่าตามใจฉันนิดนึง
ๆใช่ได้หมด
แล้วแต่ฉัน
กาแฟเสาวรสนี่ก็ไม่ได้คิดเองนะคะบอกไม่ได้คิดเองเลยคือลูกค้าโทรมาบอกให้ทำ
อ่ะ อ๋ออ่ะ
แต่แล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบกินยังไงเขาบอกเขากินได้ก็ทำปรากฏเขาทำแล้วก็คือคนอ่ะก็มากินตามเขาเยอะมาก
โอ้โห
แล้ววันหนึ่งเขามาก็เลยแบบกราบขอบพระคุณ
ที่สร้างเมนู
พี่คะหนูขอสารภาพว่าตอนที่พี่สั่งให้หนูทำหนูแบบพี่กินอะไรอ่ะแล้วพี่มันขายดีมากๆหนูขอบคุณมากๆเลยนะคะเขาก็แบบไม่เป็นไรค่ะพี่ดีใจด้วย
<laughs> ไอเดียเมนูใหม่ว่างั้นเถอะ
ใช่บางทีเมนูก็มาจากลูกค้าค่ะ
สั่งได้คือร้านนี้สั่งได้หมดทุกอย่างเลย
สั่งได้สั่งได้เป็นกับเขาเรียกกันว่ากาแฟตามสั่งลูกค้าจะกินอเมริกาโน่เย็นไม่หวานเลยใส่ไข่มุกบุกพี่หิว
ชอบอันเนี้ย อยากได้
พี่หิวพี่หิวพี่กินกาแฟอย่างเดียวไม่อิ่มพี่อยากใส่ไข่มุกด้วย
หิว ต้องมีบุกด้วยเออ
แล้วก็คิดว่าแบบอ่ะแล้วเราจะไปแบบแผนทำไมแล้วก็ทำตามที่เขาอยากกินสิก็ให้เขามีความสุขป่ะ
เออ
<laughs> เขาอยากกินก็ใส่แล้วเขาบอกเขาไปที่เขาสั่งไม่ได้
ดูแบบ
<laughs> เขามาสั่งที่นี่
สั่งไม่ได้ อ๋อเพราะสั่งที่อื่นไม่ได้
ใช่
กาแฟตามสั่งที่นี่เนาะนี่ก็คือกลายเป็นอีกหนึ่งเมนูที่จริงๆแล้วมาจากทางลูกค้านี่แหละ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ เมนูหมอหน่อย
ใช่
เป็นมัทฉะส้ม
ปกติมันเป็นมัทฉะกับน้ำส้มแต่หมอบอกว่าบีบมะนาวหน่อยก็เลยเรียกเขาตามชื่อเขาเพราะว่าของเขาจะต้องบีบมะนาว
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยเรียกก็เลยพูดไปเลยว่ามัทฉะหมอหน่อยแปลว่าให้บีบมะนาวด้วย
มัทฉะหมอ ถ้าใครอยากแบบดื่มมัทฉะส้มที่มีใส่มะนาวนิดนึง
ใส่มะนาวนิดนึงใช่
ก็จะสั่งว่า
หมอหน่อยหมอหน่อยนึง
เมนูหมดอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากตามรอยมาแบบนี้อ่ะอยากจะมาบ้าง Miss You Always Cafe เปิดปิดวันไหนยังไงบ้างคะ
ปิดอาทิตย์ละ1วันวันอังคารค่ะเปิดเวลา
อ่ะ
8:30 ปิดบ่าย
ถึง
2ตอนเปิดใหม่ๆอ่ะปิด 5 โมงเย็นนะแล้วก็แบบไม่อยากมาขายแล้ววันรุ่งขึ้นอ่ะเหนื่อยมากแต่ปิดบ่าย
อ๋อ
2รู้สึกว่ามันมี passion ที่จะแบบอยากจะมาได้ทุกวันอยู่
อ๋อ
ไม่อยากแบบมาลมเสียไง
เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะคะ ก็แวะมาได้นะคะ คิดถึงเสมอ Miss You Always Cafe วันนี้ต้องขอบคุณคุณแก้วมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอชิมก่อน เมนู
เดี๋ยวกินแล้วจะคิดถึง
หมอหน่อย หมอหน่อย <laughs> คิดถึงหมอหน่อยก่อนเลยตอนนี้
หลักๆ คือเราจะใช้กระบวนการศิลปะทั้งหมดในการออกแบบกระบวนการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ ซึ่งเราไม่ได้เน้นว่ามาที่นี่ทุกคนจะต้องมานั่งเรียนศิลปะนะมาวาดรูปให้สวย
วาดภาพเหมือน drawing อะไรอย่างงี้ไม่ใช่ เพราะว่าเราใช้ศิล่ปะเป็นเครื่องมือเฉยๆค่ะ
ใช
เพื่อเป็นสื่อกลางในการสื่อสารพูดคุยกับเด็ก
The destination. The destination.
ว้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณกรีซแล้วก็คุณกรีดค่ะ เจ้าของ HomeRoom อาณาจักรพิทักษ์ความสุขแห่งนี้นั่นเอง
ใช่ค่ะ
ก่อนจะไปเรื่องอื่นเรื่องใดค่ะ เอาแค่ชื่อก่อนเลย ชื่อก็เก๋แล้ว HomeRoom
Home Room
อาณาจักรพิทักษ์ความสุข พิทักษ์ความสุขยังไงคะ
อ๋อ มันเหมือนเป็นคำว่าอาณาจักรใช่ไหมคะ อาณาจักรเหมือนเป็นพื้นที่ใหญ่ๆ แล้วก็ความสุขก็คือเป็นเรื่องของความสุขในชีวิตของเราอะไรเงี้ยนะคะ
อ่ะ
เราก็อยากพูดถึงว่าอาณาจักรเนี้ยมันเป็นพื้นที่แห่งความสุข
ค่ะ
เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เราอยากจะมีความสุขตอนไหนก็ได้
อ่า
ใช่ค่ะ Home Room เนี่ยจะเหมือนเป็นคลาส Home Room ที่เราเคยเรียน
ที่เราเคยเรียนมา
ใช่ใช่
สมัยก่อนจะต้องมีหนึ่งคลาสแหละโฮมรูม
ใช่ค่ะ Home Room คือคลาสที่เราจะได้พูดคุยกับที่ปรึกษาหรือได้ พูดคุยปัญหาได้พูดคุยถึงเรื่องราวดีๆในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยใช้ชื่อว่า HomeRoom ใช่เราอยากให้ห้องนี้มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองทุกคนหลักๆคือเราจะใช้กระบวนการศิลปะทั้งหมดในการออกแบบกระบวนการเรียนรู้ให้กับเด็กๆซึ่งเราไม่ได้เน้นว่ามาที่นี่ทุกคนจะต้องมานั่งเรียนศิลปะนะมาวาดรูปให้สวย
วาดภาพเหมือน drawing อะไรอย่างงี้ไม่ใช่เพราะว่าเราใช้ศิล่ปะเป็นเครื่องมือเฉยๆค่ะเพื่อเป็นสื่อกลางในการสื่อสารพูดคุยกับเด็ก
ใช ใช่ให้เด็กๆได้ค้นพบตัวเองค้นพบความสุขในชีวิตเดี๋ยววันนี้จะมีโจทย์ให้ลองทำสักหนึ่งโจทย์นะคะอันนี้จะมาจากคลาสให้ศิลปะได้ทำงานโจทย์เนี้ยจะส่วนใหญ่เราจะใช้กับเด็กๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆแล้วก็เป็นคนที่กลัวศิลปะอะไรเงี้ยเนาะเด็กๆบางคนก็จะมีความกังวลกับการเจอกระดาษเปล่า
อ่ะ ค่ะ
แล้วไม่รู้จะทำยังไงกับกระดาษเปล่านี้กลัวไม่สวยบ้างกลัวการถูกตัดสินโจทย์เนี้ยค่ะจะเป็นชื่อโจทย์ว่าสลายฟอร์ม
กลัว ครูไม่ชอบ อ่ะ
เราจะโละทุกอย่างใหม่หมดไม่มีถูกไม่มีผิดพระอาทิตย์ไม่จำเป็นต้องอยู่บนท้องฟ้าก็ได้
ค่ะ
หรือว่านกไม่จำเป็นต้องบินได้ก็ได้แล้วแต่เราอยากจะทำอะไรกับกระดาษเปล่าแผ่นนี้ก็ได้
แปลกละเลย แค่โจทย์ก็รู้สึกน่าสนใจแล้วเอ้ยดูแปลกดูแปลกงั้นเดี๋ยวเราลองทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะ
ไป ให้โจทย์ว่าให้วาดวิว
อันนี้คือให้วาดวิวที่แบบเป็นจินตนาการเหนือความจริง
ใช่อยากให้คุณเอสนุกสนุกได้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวให้เอากลับบ้าน
จริงๆอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรที่รู้สึกแบบผิดพลาดนิดนึงก็ไม่ได้จริงๆเมื่อกี้ตัดสินใจอยู่ว่าจะตัดเส้นยังไงให้มันยังคงอยู่เหมือนเดิมก็ตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาก็เลยแบบตัดสินใจว่าลบเลยแล้วกันแล้วสุดท้ายมันออกมาโอเค
เราชอบมันใช่ไหมคะ
สบายใจใช่ใช่ชอบกว่าการที่ลบนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า
ดีมากเลยค่ะเพราะว่ามันจังหวะที่เราคุยกับตัวเองเนาะมันคือความกล้าหาญที่เราจะกลบที่เราร่างไว้อะไรเงี้ยอยากจะชื่นชมมากเพราะว่าบางคนก็ยังแบบยังติดค้างอยู่
อืม
<laughs> กับสิ่งนั้นอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าคุณเอมีความรู้สึกว่ากลบเลยละกันเอาสีแดงนี่แหละกลบมันไปเลยแล้วก็ยืนยันว่าชอบมันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบชื่นใจค่ะ
อืม อ่าจริง
ดีใจที่ชอบ
อ่ะงั้นภาพของเอวันนี้เป็นยังไงคะ
โอเคอยู่แล้วค่ะมันไม่มีการตัดสินว่าสวยหรือไม่สวยหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเอชอบและอยากจะเอากลับบ้านแค่นี้ก็รู้สึกโอเคแล้วค่ะเพราะว่า
ไม่ต้องให้ดาว
ใช่ไม่มีดาวไม่มีอะไรเพราะว่าที่นี่เราจะมีแค่ตาปั๊มเนาะ
ซึ่งตาปั๊มอันนี้ค่ะมันจะเขียนว่าจงภูมิใจในตัวเองอันนี้จะเป็นเหมือนสโลแกนใช่ค่ะเหมือนสโลแกนของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็คือเด็กๆที่มาที่เนี่ยเราอยากให้ทุกคนภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นตัวเองเพราะว่าไม่มีใครในโลกนี้เกิดมาเพื่ออยากจะเป็นเหมือนคนอื่นอยู่แล้ว
อืม ค่ะ จงภูมิใจ ในตัวเองนี่
เดี๋ยวปั๊มให้ค่ะ
HomeRoom นะคะเดี๋ยวให้
ได้แล้วแกะ
คุณกริสปั๊มให้นิดหนึ่งแต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้ที่นี่นอกจากมีศิลปะแล้วศิลปะทางด้านกระดาษใบนี้ <laughs> ยังมีศิลปะทางด้านความหวาน
<laughs>
ต่างๆเข้าร่างกายเราด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
จริงๆเรานั่งอยู่เนี่ยคนซื้อข้างนอกตลอดเลยนะอันนี้คืออะไรคะ
ของเราก็จะเป็นโกโก้แล้วกันนะคะเราชื่อร้านว่า My Heart Will Go Go แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Home Room นะคะก็คือเราเปิดอันเนี้ยเพื่อทำหน้าที่ในการพูดคุยเปิดบทสนทนากับคนภายนอกนอกเหนือจากเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองด้วย
My Heart
My Heart Will Go Go
Will Go Go
คุ้นๆมา
<laughs> คุณ
คุณนะเอ๊ะไม่ค่อยเหมือนอะไรเลยแต่ว่าอยากลองชิมแล้วเพราะว่าเห็นคนผ่านไปผ่านมาเราแวะเยอะมากมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าไปค่ะ จากโฮมรูมด้านในนะคะสู่ My Heart Will Go Go ที่อยู่ด้านหน้า จะบอกแล้วว่าชื่อก็คืออลังการแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อน
<laughs>
<laughs> คือเราอ่ะสะดุดตั้งแต่ชื่อแล้ว
ค่ะ
ตัวไหนน่าสนใจหรือว่ามี signature ตัวไหนบ้างคะ
จริงๆทุกอันนะคะก็จะเป็นสูตรเฉพาะของร้านเราหมดเลยแต่ว่าหลักๆแล้วคืออันที่เป็นคอนเซปต์ของร้านเลยอะค่ะก็คือไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนค่ะ
ก็คือชื่อแรกเลย
เป็นชื่อแรกค่ะ
มันคือโกโก้สูตรต้นตำรับของ
ใช่
My Heart Will Go Go
ใช่ค่ะอันนี้เป็นคอนเซปต์ร้านเราต้องการเหมือนเป็นหนึ่งกำลังใจ ที่ช่วยให้ทุกคนแบบขับเคลื่อนไปด้วยกันอะไรแบบเนี้ย
โอ้โหถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบ
ใช่
เริ่มจากการที่เราอยากเป็นเพื่อนแต่ละชื่อคือยาวมากรักนะแต่ก็รักตัวเองเหมือนกัน ไม่ต้องคิดเยอะทำตามหัวใจนะคะหรือว่าแบบชีวิตอันนี้ก็สั้นนะ แถมอันนี้ชอบอันหนึ่งพระอาทิตย์ขึ้นและตกเหมือนกันทุกวันจะเลือกเมนูไหนให้เขาวันนี้
น่าจะเป็นชีวิตค่ะ
ชีวิต
<laughs> ถ้าดูจากผลงานในวันนี้แล้วนะคะ
ชีวิต
เวยชอบกินเข้มๆไหม
ก็อาจจะเลือกชีวิต
ชีวิตดูเข้มข้นดีค่ะ
ดูเข้มข้นค่ะ
งั้นเป็นโกโก้เข้มข้นคูณ2
คูณ2ค่ะ
เสิร์ฟพร้อม cookie and cream
ใช่ค่ะ
ชีวิตเอเนาะชีวิตเลย
ชีวิตใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปรอชิมกันค่ะ
ได้เลยค่ะ
นี่คือเมนูที่เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงที่ชื่อยาวๆไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนอันไหนคือไม่เป็นไรเดี๋ยว
ค่ะ อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนค่ะ
อ๋อมาเป็นเพื่อนกัน
ใช่ จะเป็นเพื่อนกันอยู่คู่กันก็จะแยกชั้นกันระหว่างโกโก้กับนมค่ะแล้วเวลาทานก็คืออยากจะทานแยกชั้นกันก็ได้
แต่มันกั้นรวมแล้ว
หรือจะคนก็ได้
หรือจะคนให้อยู่ด้วยกันเลยก็ได้ก็เหมือนเวลาเรามีเพื่อนเราอยากจะให้ใช่แล้วบางทีเราอยู่
ก็ได้ ก็อยู่
มีช่องว่าง
ด้วยกันไม่ต้องคุยกันก็ได้ใช่ไหมบางทีเราอยู่ด้วยกันแล้วเราอยากจะคุยกัน
ก็ได้
ก็ได้ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งเมนู
อันนี้คือถ้าเหนื่อยก็กลับบ้านค่ะ
ถ้าเหนื่อยก็กลับบ้าน
ใช่ค่ะเมนูนี้จะทานแล้วจะมีกลิ่นดอกบัว ใช่แล้วก็จะมีโกโก้เหนียวอยู่ด้านบนค่ะแล้วก็ด้านตรงกลางก็จะเป็นนมสดค่ะ
อีกหนึ่งเมนูที่เมื่อสักครู่นี้เลือกไว้ให้เอ
ใช่ ใช่อันนี้คือชีวิตค่ะ
มันดูเข้มข้นซะเหลือเกิน
ชีวิต <laughs> ดูเข้มข้นชีวิตค่ะเมนูนี้เอาเวลาทานก็จะมีความขมมีความหวานมีความแล้วแต่ความรู้สึกที่เราสั่งอย่างคุณเอ็มทานไม่หวานเลยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้ความรู้สึกของความแบบกรุบกรุบชีวิตมัน
ชีวิตที่แบบ
เข้มข้น
ไม่ใช่ขมนะไม่ได้แบบขมนะเข้มข้นเฉยๆโอเค
ที่ มันเข้มข้น มันสนุกใช่ค่ะชีวิตมันสนุก
โอ้ยน่าแบบดื่มทุกเมนูแล้วก็มีความหมายในแต่ละเมนูที่แบบชัดเจนมากๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าคนที่อยากจะมาที่นี่ทั้งอยากจะมาเรียนรู้เรื่องของศิลปะหรือว่าเข้ามาเหมือนปลดปล่อยนะแล้วก็
ค่ะ
feel แบบเหมือนอยู่บ้านด้วยแล้วก็มาที่ My Heart Will Go Go จะแบบชื่อเพลงมา My Heart Will Go Go มาที่นี่เปิดปิดกี่โมงยังไงบ้างคะ
เราเปิดทุกวันค่ะจะหยุดแค่วันพฤหัสวันเดียวใช่ทุกวันก็คือตั้งแต่วันศุกร์ไปจนถึงวันพุธเลยวันพฤหัสจะหยุดโกโก้นะคะเผื่อเอาไว้สำหรับเติมของหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ตั้งแต่9 โมงเช้าไปจนถึง6 โมงเย็นค่ะ
ถ้าอยากเข้ามาเรียนศิลปะมาเรียนรู้
ศิลปะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยทดลองเรียนกันก่อนได้หรือว่ามานั่งคุยกันก่อนเข้ามาติดต่อเข้ามาพูดคุยได้เลยค่ะที่เพจ HomeRoom ค่ะ
ที่ HomeRoom ได้เลยอาณาจักรพิทักษ์ความสุข
ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณกริสแล้วก็คุณกริมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สำหรับช่วงนี้ค่ะเอกก็มีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันค่ะวันนี้นะคะไม่ได้เป็นคำถามค่ะแต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยว่าที่เอพามาที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยคุณผู้ชมชอบสถานที่ไหนบ้างแล้วก็เพราะอะไรค่ะ ข้อความของใครนะคะโดนใจทีมงานมากที่สุดค่ะก็รอรับของที่ระลึกอยู่บ้านได้เลยค่ะสำหรับตอนนี้ไปชมเฉลยคำถามและรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันค่ะ ทริปนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งทริปที่ประทับใจมากๆเลยค่ะที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยมีอะไรดีๆซ่อนอยู่เยอะมากๆค่ะได้ทั้งกินนะคะอร่อยทุกที่อร่อยทุกร้านจริงๆได้พูดคุยแล้วก็ที่สำคัญคือได้มาปลดปล่อยตัวเองได้ทำงานศิลปะด้วยถือว่าประทับใจที่สุดเลยค่ะใครที่อยากจะออกมาท่องเที่ยวแบบนี้ก็อย่าลืมนะคะมาตรการป้องกันโควิดยังคงมีอยู่นะใส่แมสล้างมือกันบ่อยๆใช้เจลแอลกอฮอล์แล้วก็ที่สำคัญคือเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะไงก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวที่นี่กันเยอะๆนะคะเป็นจังหวัดเล็กๆแต่ว่ามีความพิเศษซ่อนอยู่เยอะมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มาชมรายการไม่ทันและอยากชมย้อนหลังก็สามารถดูได้ที่แฟนเพจ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะวันนี้ค่ะหมดเวลาของเอและรายการ The Destination แล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทาง TNN ช่อง 16 วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
The Destination.